คลิปนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่ว่า อุปกรณ์ต้องครบไหมเวลาเรียนมังงะ อาจารย์บอกเลยว่าต้องครบ เพราะว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะมีแค่ปากกาดินสอแล้วก็ไอ้ที่ปัดฝุ่นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เราต้องมีปากกาตัดเส้นหลายๆขนาดเพราะอะไร ถ้าน้องๆสังเกตเห็นไหมครับ หน้าปกการ์ตูนที่อาจารย์โชว์มันจะมีเส้นเล็กเส้นบาง สังเกตนะฮะจะมีเส้นเล็กเส้นบาง ซึ่งเราคงใช้ดินสอขนาดเดียว หรือปากกา ไซส์เดียวเขียนไม่ได้ นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยการที่จะขยับให้เส้นมัน เส้นเล็กเส้นใหญ่เนี่ยเราก็ต้องใช้ปากกาหัวตัดซึ่งจะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นสวยขึ้น แต่ถ้าเราใช้อันเดียวนั่งฝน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 เนี่ย เออน้องๆคิดว่ากว่าจบเรื่องนี้น้องๆใช้เวลากี่ชั่วโมง นะครับ ตาย ตายแน่นอน อันนี้เรายังไม่พูดถึง อุปกรณ์อื่นเช่นสกรีนโทนซึ่งเราจำเป็นต้องใช้ในวันที่เรา จะเอาเป็นอาชีพหลักจริงๆแต่วันนี้เราพูดถึงอุปกรณ์พื้นฐาน วันที่เราตัดสินใจเรียนแล้วเป็นอุปกรณ์ที่น้องๆสามารถเก็บตังค์ซื้อเองได้แล้วพอวันหนึ่งเรามีผลงานที่มากพอไปอวดคุณพ่อคุณแม่ อาจารย์เชื่อว่าวันนั้น การคุยกับพ่อคุณแม่ ก็คงจะง่ายขึ้น